สวัสดีครับนักเรียนครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับ คลิปนี้นะครับ คุณครู จะมาสรุปนะครับใน หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตไฟฟ้าและก็ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับ ซึ่งจากคลิปที่แล้วนะครับพวกเราได้ทำการทดลองนะครับ เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้านะครับโดยใช้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายหรือว่าไดนาโมนะครับเราได้ทำการทดลองผลปรากฏว่าเมื่อเราหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยนะครับทำให้ เข็มของแอมมิเตอร์นะครับซึ่งเป็นตัววัดกระแสไฟฟ้าหรือวัดพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมีการกระดิกนะครับมีการเคลื่อนไหวนะครับแสดงว่าเมื่อเราหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยก็จะมีกระแสไฟฟ้าไหลในระบบ โดยหลักการทำงานง่ายๆของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับก็คือเราจะเห็นว่าจะมีขดลวดทองแดงนะครับพันรอบแกนที่เราหมุนนะครับ และสองข้างของแกนจะมีแม่เหล็กวางอยู่2ก้อนนะครับซึ่งแม่เหล็ก2ก้อนนี้นะครับจะส่ง แรงถึงกันนะครับบริเวณระหว่างแม่เหล็กตรงนั้นเราเรียกว่าสนามแม่เหล็กนะครับเมื่อขดลวดนะครับขดลวดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอย่างง่ายหรือไดนาโมเนี่ยหมุน ตัดสนามแม่เหล็กนะครับมันก็จะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับหรือเกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับซึ่งตัวนั้นเป็นหลักการเบื้องต้นของการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับซึ่งเราจะเห็นได้ จากเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหลายๆชนิดที่เป็นลักษณะของไดนาโมนะครับหรือเป็นมอเตอร์เนี่ยนะครับมันก็จะปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมานะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะให้นักเรียนนะครับไปสืบค้นนะครับในส่วนของทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับว่าในบ้านเราในโลกเราปัจจุบันเนี่ยนะครับมีทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้างที่ใช้ในการผลิต กระแสไฟฟ้าหรือผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ เราจะเห็นว่าทรัพยากรธรรมชาติจำนวนมากที่เรานำมาใช้ในการผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยนะครับมันมี บางชนิดมันมีสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้บางชนิดมันมีวันหมดแล้วก็มันก็หายไปเลยนะครับเราก็ไม่สามารถนำกลับมาใช้นำกลับมาผลิตใหม่ได้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับเราก็ได้ไปศึกษาความรู้มาทีนี้เราก็มาดูว่า ทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้างที่เรา นะครับนำมาผลิตไฟฟ้าแล้วมันสามารถนำกลับมาผลิตใหม่ได้อีกหรือ <coughs> นำไปใช้ประโยชน์อื่นได้อีก และทรัพยากรธรรมชาติอะไรบ้างนะครับที่ เรานำมาผลิตไฟฟ้าแล้วนะครับแล้วก็มันก็สิ้นเปลืองมันก็หมดไปจากโลกเรานะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ จากกิจกรรมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คุณครูให้นักเรียน ทำสรุปแผนผังความคิดเรื่องทรัพยากรธรรมชาติในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ นักเรียนก็อาจจะสร้าง ดีไซน์ของตัวเองนะครับ ออกแบบ ผังความคิดหรือผังมโนทัศน์ หรือว่า mind mapping นะครับ แล้วแต่เราจะใช้ภาษาอะไรนะครับ เมื่อสร้าง เป็นแผนผังความคิดออกมาเป็น mind mapping ออกมานะครับ เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ อันนี้ไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวดูของใครว่าแต่ละคนว่า เราทำอย่างไรนะครับทีนี้มาดูของคุณครูครับ ทรัพยากรธรรมชาติในการผลิตพลังงานไฟฟ้านะครับ คุณครูจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ ๆ นะครับ ก็คือกลุ่มทรัพยากรหมุนเวียนนะครับ แล้วก็กลุ่ม ทรัพยากรสิ้นเปลือง เดี๋ยวมาดูทรัพยากรหมุนเวียนกันก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีน้ำนะครับ น้ำวิธีการของน้ำนะครับ มันก็คืออาศัย การตกหรือว่า เราขังน้ำไว้ในที่สูงๆ เช่นสร้างเขื่อนไว้ในบริเวณภูเขาสูงๆนะครับ และปล่อยให้น้ำไหลลงมานะครับ เมื่อน้ำไหลผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ มันก็จะ หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้สามารถผลิตพลังงานไฟฟ้าออกมาได้นะครับ เรา แนวคิดนี้ก็เขาอาศัยพลังงานศักย์ของน้ำนะครับ เมื่อน้ำอยู่สูงมาก มันจะมีแรงดันสูงนะครับเมื่อมันมีแรงดันสูง มันก็สามารถหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าได้นะครับ หรือว่าอาศัยการตก พูดง่ายๆ พลังงานศักย์ก็คือการตกของน้ำนั่นเองนะครับ ยิ่งสูงมากยิ่งตกลงแรง นะครับ ต่อไปนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติ เป็นทรัพยากรหมุนเวียนอีกตัวหนึ่งก็คือความร้อนใต้พิภพนะครับ ความร้อนใต้พิภพคืออะไร นักเรียนรู้จักบ่อน้ำร้อนไหมที่ดังๆ บ่อน้ำร้อนที่พัทลุง นะครับ ที่เขาชัยสน บ่อน้ำร้อนที่ระนองนะครับเหล่านี้มันจะปล่อยพลังงานความร้อนออกมานะครับ ซึ่งมีไอความร้อนสูงนะครับ ไอน้ำสูง มันก็จะเอาไอน้ำเนี่ยไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ โดยหลักการทำงานก็คือเอาไอน้ำจากที่น้ำเดือดเนี่ยนะครับ ความร้อนใต้พิภพเป็นความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงนะครับ มันก็จะทำให้น้ำเดือด และไอน้ำที่เดือดเนี่ยมันก็จะ ไปทำให้เกิดแรงดัน แล้วมันก็ไปดันเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ อันนี้ลักษณะของความร้อนใต้พิภพนะครับ ความร้อนใต้พิภพส่วนมากจะเป็น อยู่ในแถวบ่อน้ำร้อนหรือที่ที่มีการ ปะทุของภูเขาไฟนะครับ มันก็จะมีส่งพลังงานความร้อนออกมานะครับ อันที่3นะครับ แสงอาทิตย์นะครับ แสงอาทิตย์เนี่ย เราจะใช้อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าโซลาร์เซลล์หรือเซลล์แสงอาทิตย์หรือเซลล์สุริยะนั่นแหละนะครับ ในการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ เมื่อแสงตกกระทบนะครับ กระทบบน แผงโซลาร์เซลล์หรือแผง เขาเรียกเซลล์สุริยะเนี่ยนะครับ มันแสงมันจะไปกระตุ้นตัวอนุภาคในเซลล์สุริยะให้เกิดการไหลของกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ เกิดการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนเกิดขึ้น เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ อันนี้จะใช้ความรู้ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นรายละเอียดเดี๋ยวจะไปเรียนในชั้นที่สูงขึ้นนะครับ แต่เรารู้แค่ว่าแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยมันจะส่งกระทบบนแผงเซลล์สุริยะ ซึ่งต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ในการเปลี่ยนแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับ แล้วก็เมื่อแสงตกกระทบใส่ เซลล์สุริยะ มันก็จะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ ต่อไปอันที่ 4 คลื่นน้ำ บ้านเราจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ บ้านเราคลื่นน้ำจะน้อยเนื่องจากว่าคลื่นในทะเลบ้านเรามัน เบานะครับ คลื่นไม่สูงมาก แต่ถ้าประเทศไหนที่มีคลื่นสูงมากนะครับ มันก็จะใช้หลักการเดียวกันก็คืออาศัยแรงดันน้ำนะครับ จากการคลื่นซัดเข้ามาและไปหมุนไดนาโมอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้าเกิดขึ้นนะครับ หลักการเดียวกับน้ำเลยนะครับคลื่นน้ำ ต่อไปลม ลมตัวนี้เราจะเห็นบ่อยนะครับ ก็คืออาศัยหลักการของเอากังหันลมนะครับ มารับลมที่พัดอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ด้านหลังของกังหันลมเนี่ยมันจะต่อด้วย ตัวไดนาโมหรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง สามารถ ส่วนใหญ่เสากังหันลมที่สูงๆนะครับ ก็ 70 ถึง 100 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้น แรงลมที่มาปะทะมันก็ค่อนข้างแรง แล้วก็ทำให้ใบพัด ของกังหันเนี่ยหมุนได้เร็ว แล้วก็ไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ อันนี้จะใช้อุปกรณ์ก็คือกังหันลมนะครับ มารับลมเพื่อให้กังหันลมหมุน แล้วก็หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ต่อไปในส่วนของทรัพยากรสิ้นเปลืองนะครับ ก็จะมี พวกน้ำมันนะครับ น้ำมันเนี้ยจะขุดมาจากซากฟอสซิลต่างๆนะครับ ใต้พื้นโลกของเราเนี่ยเกิด ซึ่งมันเกิดจากการที่สิ่งมีชีวิตล้มตายแล้วก็ทับถมกันไปนะครับ กดทับลงไปกลายเป็น ซากเขาเรียกว่าทรัพยากรจากฟอสซิลนะครับ พวกน้ำมันเตาแก๊สธรรมชาติ น้ำมันชนิดต่างๆนะครับ เหล่านี้ก็จะเป็น มาจาก ฟอสซิลทั้งสิ้นนะครับ หลักการของน้ำมันเตาก็คือน้ำมันเตาเนี่ยจะให้พลังงานความร้อนนะครับ แล้วก็ ทำเอาพลังงานความร้อนจากน้ำมันเตาเนี่ยเป็นเชื้อเพลิงในการให้พลังงานความร้อนกับน้ำนะครับทำให้น้ำเดือดแล้วเอาไอน้ำที่เดือดเนี่ยไปหมุน เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ใช้แรงดันของไอน้ำในการหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ต่อไปแก๊สธรรมชาตินะครับ แก๊สธรรมชาติหลักการเดียวกันกับน้ำมันเตานะครับ ก็คือเอาแก๊สธรรมชาติไปให้ความร้อนเหมือนแก๊สหุงต้มที่บ้านเราเราใส่น้ำเข้าในหม้อแล้วเราก็ต้มให้เดือดมันจะเกิดไอน้ำเกิดขึ้น ตัวไอน้ำที่เกิดขึ้นนะครับ มันก็จะ มีแรงดันมหาศาลนะครับ แรงดันตัวนั้นก็จะไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ ต่อไปน้ำมันดีเซล หลักการของน้ำมันดีเซลจะต่างจากน้ำมันเตาแล้วก็แก๊สธรรมชาตินะครับน้ำมันดีเซลเนี่ยใช้วิธีการก็คือ มันสามารถเอาไป เติมเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์สันดาปปกติเครื่องยนต์รถยนต์เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เราเนี่ยแหละนะครับแล้วให้เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแทนนะครับ ในบ้านเราก็ยังมีอยู่นะครับยังมีใช้อยู่ หรือว่าที่หม้อเวลาเขาจัดงานใหญ่ๆมันจะมี หม้อแปลงที่เขาเอามาติดตั้งในงานนะครับเพื่อจ่ายไฟฟ้าให้กับงานนะครับก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือเติมน้ำมันดีเซลเข้าไปแล้วไปหมุนเครื่องยนต์ให้เครื่องยนต์ไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะครับไปให้เครื่องยนต์ทำงานเกิดการสันดาปก็เรียกว่าการติดเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ทำให้เครื่องยนต์ทำงานเมื่อเครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์ก็ไปหมุน นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือถ่านหินนะครับที่คุณครูนำมาเสนอในครั้งนี้ก็คือถ่านหิน บ้านเราก็จะมีถ่านหินที่ใช้อยู่ก็พวกลิกไนท์นะครับซึ่งตอนนี้มีที่แม่ฮ่องสอนนะครับมีที่กระบี่นะครับและกำลังจะสร้างที่เทพา นะครับ ถ่านหินเนี่ยก็หลักการเดียวกันกับแก๊สธรรมชาติหรือน้ำมันเตานะครับก็คือจะเอาถ่านหินเนี่ยไปให้ความเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนกับน้ำนะครับหลังจากนั้น น้ำมันก็จะ กลายเป็นไอนะครับพอน้ำเดือดกลายเป็นไอก็เอาแรงไอน้ำเนี่ยซึ่งมีแรงดันสูงเนี่ยไปหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ก็คือหลักการทำงานในส่วนของทรัพยากรสิ้นเปลืองนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะทำให้เกิดมลพิษทางอากาศนะครับเขาพยายามลดการใช้ให้หันมาใช้พวกพลังงานหมุนเวียนหรือทรัพยากรหมุนเวียนแทนนะครับอย่างพวก สร้างโรงงานไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์โรงงานไฟฟ้าพลังงานลมความร้อนใต้พิภพนะครับ น้ำนี่บ้านเราเยอะนะครับเขื่อนต่างๆเกือบทุกเขื่อนนะครับใช้ แรงดันน้ำในการผลิตพลังงานไฟฟ้าทั้งสิ้นนะครับอันนี้ก็คือ การจำแนกทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าคร่าวๆนะครับเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ด้วยดูคลิปจบแล้วนะครับคุณครูก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมตามใบงานนะครับ โดยการ เติม 1 2 3 4 5 6 7 ลงในกล่องข้อความนะครับเช่น อันที่1นะครับ ทรัพยากรธรรมชาติ น้ำ ข้อที่1น้ำเป็นทรัพยากรธรรมชาติประเภทไหนนะครับสมมติว่าเป็นทรัพยากร หมุนเวียนเราก็เติมหมายเลข1ลงไปนะครับ แล้วก็ รูปแบบการผลิตพลังงานไฟฟ้าเรามาดูรูปแบบมี3 4 5 6 7มีรูปแบบไหนบ้างน้ำนี่ใช้รูปแบบไหน ใช้พลังงานศักย์หรือการตกจากที่สูงใช้แสงสว่างมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้กังหันมาหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช้เชื้อเพลิงมาให้ความร้อนกับน้ำใช้เชื้อเพลิงมาให้พลังงานกับเครื่องยนต์ เราเลือกอันไหนสมมติเราเลือก3เราก็ใส่หมายเลข3ลงไปนะครับ ช่องคอลัมน์แรกแถวแรกเนี่ย1กับ2เท่านั้นนะครับกก คอลัมน์ที่2นะครับก็จะ3ถึง7นะครับแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะครับชั้นเลขที่แล้วก็กด finish ส่งมาให้คุณครูนะครับ เราก็จะได้ รู้ว่าเราสามารถจำแนกประเภทของ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าและรูปแบบการผลิตไฟฟ้าในบ้านเราได้อย่างไรนะครับได้หรือไม่นะครับโอเคสำหรับ นี่ก็คือเป็นกิจกรรมนะครับช่วงวันหยุดวันที่16นะครับ คุณครู ลองให้นักเรียนลองสามารถจำแนกได้แล้วก็แบ่งรูปแบบได้นะครับ ลองไปทำดู คิดว่าคงจะไม่ยากจนเกินไปนะครับก็ ขอให้พวกเราทุกคนโชคดีตั้งใจทำกิจกรรม อย่างเต็มความสามารถสำหรับคลิปนี้ก็ขอทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
Monster Kill.